สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการ craft ไอเทมพิเศษ 3 อย่างนะครับนี่ครับผมเริ่มแรกก็คือเป็น Pride Drake นะครับไอเทมของ Pride Drake นะฮะอย่างที่ 2 ก็เป็นไอเทมของอานิสนะฮะอย่างที่ 3 ก็เป็นไอเทมของออกนะครับผม Orc Warlord เป็นออกที่เก่งมากๆนะฮะโอเคเรามาเริ่มเลยดีกว่านะฮะอย่างแรกก็คือเกราะมังกรก่อนเลยครับผมเกราะมังกรที่เป็นเกราะที่หลายๆคนนั้นงงวิธีการ craft ว่าทำ craft ยังไงนะครับก็คือหน้าตาของมังกรคือตัวนี้นะฮะนี่ฮะ Pride Drake นี่นะครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้นะผมจะหนีมันผมไม่ชอบมันนะฮะ วิธีการ craft นะครับอย่างแรกเลยก็คือเราต้องมีโต๊ะ craft ก่อนนะครับ โต๊ะ craft โต๊ะ craft ธรรมดาเนี่ยแหละฮะไม่ต้องโต๊ะ craft อะไรมากมายครับ ปึ๊บ ซอมบี้นี่ครับเราจะพอเราฆ่ามันได้ใช่ไหมครับเราจะได้เป็น Drake Bone Shard มานะฮะให้เราเอามารวมกันเป็นหนึ่งอันนะครับนี่ฮะให้เป็นแท่งอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ craft ได้เลยครับจึ๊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 บ craft เหมือนเกราะปกติได้เลยเห็นไหมง่ายไหมนี่ craft ได้เลยนะครับจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ ส่วนดาบนะครับดาบที่จะไม่ใช้stick นะครับแต่ใช้เป็นอันนี้แทนนะครับ iron nugget นะครับนี่ได้มาแล้วโอเคเสร็จแล้วครับ1เซตนะฮะสำหรับเซต Drake Bone นะครับ นี่ ก็จะสุ่ม stat ด้วยนะฮะว่าจะได้ระดับไหนนะครับต่อไปก็คือ อานี้นะฮะอานี้นี่ไม่ต้อง craft นะครับผมให้เราสู้กับมันนะครับ สู้กับมันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้อานี้เว้ยอานี้ อยู่ไหน อานี้ ครับตัวนี้ครับให้เราสู้กับมันจนชนะนะครับ ปึ๊บนี่ฮะสู้มันจนชนะพอเราชนะเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ของมันมาแล้วนะครับแค่นี้ครับง่ายๆเลยนะฮะโอ้โหเสียงดังมากเสียงดังมากหนีก่อนหนีก่อนโอเคครับไอเทมที่จะได้ก็เป็นชุดเกราะพวกนี้นะครับเป็นอานิ Legendary Set เลยนะตัวนี้เป็นเซตที่เก่งมากๆนะครับ น่าจะโหดที่สุดใน game แล้วมั้งเกราะตัวนี้นะครับอย่างต่อไปเป็นคือบอสที่กากที่สุดแล้วนะฮะในบรรดา3ตัวนี้ที่มารีวิวให้ดูนะครับ ก็คือ Orc Lord นะครับนี่ตัวนี้เอ้าไม่ใช่ตัวนี้โอ้โหมั่วอีกแล้วเนี่ย ไอตัวเมื่อกี้อ่ะตัวเมื่อกี้ที่มันออกมาเมื่อกี้ ไอตัวเมื่อกี้มันออกมาเมื่อกี้ นี่ไง ปุ๊บ นี่ไงตัวนี้นะฮะพอเราฆ่าแล้วปุ๊บก็จะมีโอกาส drop 3-4 อย่างนี้นะครับไอเทมนะครับเป็นไอเทมที่อ่อนที่สุดในบรรดาทั้ง3เซตนี้แล้วนะฮะต่อไปก็คือคำถามจากทางบ้านนะครับคำถามที่ทางบ้านบอกมานะว่าเอ้ยเหมือนกระเป๋ามัน bug หรือเปล่ามันวางมันทุบไม่ได้หรืออะไรสักอย่างนะฮะเดี๋ยวพี่มาทำให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ เก็บหมดศูนย์ก่อนโอเคอย่างแรกนะครับใส่กระเป๋านะฮะ วางได้นะครับนี่ฮะวางไปนะครับ วางเสร็จปุ๊บเรากด shift คลิกขวานะฮะ มันจะ เอาเฮ้ยหายไปไหนวะ แป๊บนึงนะหายเฉยแป๊บนึงนะ เฮ้ยหรือว่ามันบั๊กจริงๆวะเนี่ย เปลี่ยนเป็นระดับทองพอแล้วกัน โอเค วางไป shift คลิกขวาปุ๊บเฮ้ยมันหายจริงๆด้วย น่าจะเป็นบั๊กของ game อะไรอย่างนี้นะฮะ เอ๊ะตอนที่พี่ทำตอนแรกมันไม่บั๊กนะ เฮ้ยแปลกมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเป็น game mode ให้ดูนะฮะ เป็น game mode ให้ดูนะครับจึ๊บ BACK backpack นี่เฮ้ยหายจริงๆด้วย หายจริงๆด้วย ทำไมอ่ะ <laughs> อันนี้จะเป็นบั๊กของ game แล้วนะครับตอนแรกมันไม่หายนะ ตอนที่พี่ใส่แรก